สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel เชียร์บอลกับเอิร์นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงสิงห์เชลซีนั่นเอง และวันนี้เราจะมาพูดนะคะ ความฟินเกี่ยวกับเกมนี้เลยเชลซีเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้เมื่อคืนนี้ 3-1 นะคะ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจที่วันนี้ฉากหลังมันเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าเอิร์นอยู่ที่เชียงใหม่นั่นเองกลับบ้านนะคะทำให้ฉากหลังวันนี้ใช้เป็น green screen ไม่ได้นะ ก็เป็น green screen กำแพงไปก่อนแล้วกันนะคะ แต่ว่าความฟินยังจัดเต็มเหมือนเดิม ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะเชลซีสามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ 3-1 นะคะ จากลูกยิงนะคะของชาโลบานั่นเองที่เริ่มเกมมาเขาก็ยิงได้เลยนะคะ เรียกว่ายังไม่ทันได้ตั้งตัวชาโลบาก็โหม่งยิงไปแล้วให้เชลซีขึ้นนำไปก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็มาโดนตีเสมอจากจุดโทษนะคะของเจมส์วอร์ดพาวนั่นเองลูกนั้นโอ้โหเชลซีก็พลาดด้วยแหละนะคะ เกมนะคะทำท่าว่าจะเสมอนะคะ แต่ว่ากรรมการไปเช็ค VAR นะคะทำให้วอร์ดพาวเนี่ยโดนใบแดงนะคะ แล้วก็ทำให้เชลซีฉวยโอกาสจากผู้เล่น 10 คน ยิงขึ้นนำได้จากคนนี้เลยติโมแวร์เนอร์นะคะ ที่เมื่อวานนี้มีดราม่า VAR ที่ไม่ควรริบประตูเลยนะคะทำให้แบบทูเคิลก็ยังมีเคืองเหมือนกันแหละทูเคิลยังโดนใบเหลืองนะเมื่อวานนี้ก็ไม่เข้าใจกรรมการเหมือนกันว่าเมื่อวานนี้กรรมการเขาแบบย้อนอะไรไปไกลขนาดนั้น แล้วก็มายิงย้ำชัยอีกทีนะคะ จากชีเวลแก้ตัวได้สำเร็จนั่นเองนะ หลังจบเกมนะคะ เราก็มาดูสัมภาษณ์กันหน่อยดีกว่านะคะ ด้านทูเคิลกันก่อนเลย ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะคะ บอกว่านัดนี้เนี่ยเป็นชัยชนะที่พวกเราคู่ควรจริงๆ เป็นชัยชนะที่ดีและเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่สนุก เพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันเองก็แข็งแกร่งมาก พวกเขาทำทุกอย่างเพื่อคู่ควรกับการเป็นฝ่ายชนะ เราทำประตูช่วงท้ายเกม และเราน่าจะคว้าชัยชนะได้ตั้งนานก่อนหน้านั้นเรามีโอกาสหลายครั้งในครึ่งแรก ซึ่งเราคว้าไว้ไม่ได้ หรือไม่ก็โดนยกเลิกจากกรรมการ โดยภาพรวมเราคู่ควรเป็นฝ่ายชนะนี่นะคะ ทูเคิลก็เห็นด้วยว่ายังไงเราก็ควรที่จะชนะนั่นเอง ส่วนทางด้านแวร์เนอร์ก็มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมนะคะ หลังจากที่เขายิงได้สักทีนะ เขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่าผมมีความสุขมากในการทำประตูได้ ได้ช่วยทีมเกมนี้เนี่ยมันเหมือนสรุปเส้นทางของผมกับเชลซีเอาไว้เลย ยิงได้โดนยึดแล้วก็มายิงได้เสียที ซึ่งจังหวะที่ผมโดนยึดประตูได้เนี่ยมันไม่มีความชัดเจนมากนัก อาจจะ 50-50 แต่เรายอมรับ ผมเองก็ยอมรับสุดท้ายผมแฮปปี้ที่ยิงได้อีกครั้ง และเราคว้าชัยชนะในนัดนี้นะคะ ก็ดีใจกับแวร์เนอร์ด้วยจริงๆนะเมื่อวานนี้ยิงได้นี่คือเอิร์นเฮลั่นบ้านนะคะ เพราะว่าเสียดายลูกที่โดนริบ VAR ไป แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ยิงได้สักทีนะ เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ ก็ดีใจกับแวร์เนอร์เจ้าตัวก็โพสต์ภาพนี้นะใน Instagram ของตัวเองนะคะ เป็นภาพแบบโคตรสะใจตอนยิงได้สไลด์ตัวมานะคะ สะใจพร้อมกับแคปชั่นว่า yes นะคะ ซึ่งแปลว่าแบบใช่แบบยิงได้แล้วลูกนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนร่วมทีมนะคะ ก็มาส่งสติกเกอร์ดีใจกันเต็มไม่ว่าจะเป็นลีเจมนะคะ เกป้าเนี่ยนะโอดอยก็มานะคะ ก็มาให้กำลังใจกันเต็มเลยนะ แฟนๆก็มานะคะเนี่ยเทอร์โบติโม We love you ติโมนะแฟนๆมาให้กำลังใจกันเยอะนะคะหลังจากนั้นมาต่อกันด้วยคนนี้เลยเจ้าหนูชาโลบานะคะที่เมื่อวานนี้ยิงได้นำตั้งแต่ต้นเกม เรียกว่านักเตะเซาท์แฮมป์ตันยังไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะเจ้าตัวก็โขกเข้าได้แล้วขึ้นนำไปก่อนนะคะโพสต์ภาพนี้พร้อมกับแคปชั่นความฝันที่ยิ่งใหญ่จากนั้นเพื่อนเนี่ยก็มาให้กำลังใจกันเพียบเลยนะโอดอยแทมมี่นะคะ เมาส์ก็มานะคะแล้วก็รูดิเกอร์ก็มานี่นะ yeah man นี่นะคะเห็นปะให้กำลังใจกันเพียบเลยเอิญว่าชาโลบาเองพอได้รับโอกาสเขาก็ทำได้ดีต่อเนื่องแล้วก็เอิญว่าเขาเป็นนักเตะที่ฝากความหวังไว้ได้เชลซีฝากความหวังไม่ได้แล้วก็เขาสามารถพัฒนาตัวเองไปได้อีกไกลนะสำหรับเจ้าหนูคนนี้นะคะนี่ภาพดีใจนะกอดกับรูดิเกอร์นะคะนี่ มาถึงชิเวลกันบ้างเมื่อวานนี้ก็มีพลาดให้เราได้เห็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าสุดท้ายเจ้าตัวก็สามารถที่จะแก้ตัวได้สำเร็จนะก็โพสต์ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่ง้างเท้ายิงลูกก่อนที่จะจบเกมนะคะแล้วก็เป็นภาพดีใจของเจ้าตัวนั่นเองนะน่าจะสื่อถึงแบบรู้สึกดีที่ได้แก้ตัวได้จากสิ่งที่ทำผิดพลาดนั่นเองนะจากนั้นเมาก็มาเม้นนะคะโพสต์แสดงความยินดีด้วยเหมือนกันแล้วก็มีนักเตะคนอื่นนะคะพวกแจ็คกิลิตของแมนซิตี้อะไรอย่างเงี้ยก็มาเม้นด้วยว่ารักที่ได้เห็นสิ่งแบบนี้นะคะนี่แจ็คกิลิตก็มานะคะเบตติเนลลี่ก็มานะเบตติเนลลี่ก็มาให้กำลังใจด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็มีเจมส์แมดิสันของแมนซิตี้ก็มานะมาเมนว่าเยี่ยมเลยพวกอดทนแล้วโอกาสก็จะมานะมาถึงนี่เลยนะคะพี่ใหญ่ซิลวาก็เมื่อวานนี้ลงเล่นก็ยังทำได้ดีตามมาตรฐานของพี่แกเลยนะลูกสกัดไม่มีพลาดเลยสำหรับพี่ใหญ่แกก็โพสต์ภาพนี้เลยนะคะพร้อมกับแคปชั่นยินดีกับผลการแข่งขันของเราในนัดนี้จากนั้นลิเจมนะคะก็มาเม้นด้วยเช่นเดียวกันนะนี่หัวใจนะคะพี่แกค่อนข้างโพสต์หลายรูปอยู่แล้วนะซิวานะคะเนี่ยนะคะตอนส่งบอลนะคะตอนที่แบบจังหวะที่เจ้าหนูชาโลบาโขกเข้าไปลูกแรกนะคะนี่เจ้าหนูชาโลบาดีใจแล้วก็เป็นภาพรวมกอดกันดีใจนะคะนี่แล้วก็เป็นภาพสุดท้ายของเบนชิเวลนั่นเองนะนี่นะคะเป็นภาพบรรยากาศการแข่งขันเมื่อวานนี้แฟนๆก็เข้ามากดหัวใจกันเพียบเลยนะคะขยับมาถึงรูดิเกอร์กันหน่อยดีกว่ารูดิเกอร์นะคะก็โพสต์ภาพกอดนะคะชาโลบาที่ยิงได้นี่หน้าตาแบบเชื่อมั่นในน้องตัวเองมากเลยนะพร้อมกับแคปชั่นว่ากลับเข้าสู่สิ่งที่ควรจะเป็นอีกครั้งเป็นชัยชนะที่สำคัญก่อนเบรกทีมชาตินั่นเองจากนั้นโอดอยก็มาเมนนะคะเป็นอีโมจิไฟลุกเลยนะแล้วก็แฟนๆก็เข้ามาเมนให้กำลังใจกันเพียบเลยนะคะนี่ได้3แต้มอะไรอะไรมันก็ดีเนาะดูสินี่เห็นไหม อะไรอะไรมันก็ดีอัสริเกต้ากันบ้างนะคะกัปตันเดฟของเราก็โพสต์ภาพนี้นะคะตอนที่ชีเวลยิงได้เนาะนี่เป็นภาพแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศการแข่งขันในสนามนะคะภาพสวยมากเลยอะพร้อมกับแคปชั่นกลับเข้าสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้แล้วนะคะชาโลบาก็มาอีโมจิด้วยเช่นเดียวกันแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจนี่ยัวกัปตันนะคะก็มาให้กำลังใจกันเพียบหลังหัวใจสีฟ้าไหลเพียบนะคะโควาสิตกันบ้างเมื่อวานนี้เจ้าพี่แกก็เล่นได้ดี ตามสไตล์ของโควาซิชเหมือนกันนะคะ โควาซิชนะคะก็โพสต์ภาพนี้พร้อมกับแคปชั่นกลับเข้าสู่เส้นทางแห่งการคว้าชัยชนะทำได้ดีมากพวกเรานี่ มาถึงลอฟตันชีกกันบ้างลอฟตันชีกนะคะเมื่อวานนี้ลงเป็นตัวจริงนะต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยยิ่งเล่นยิ่งดีนะคะหลังจากได้รับโอกาสนะคะจากทูเคิลก็โชว์ฟอร์มออกมาได้แบบไม่ผิดหวังเลยนะคะฟอร์มปังต่อเนื่องนะเล่นแข็งแกร่งแล้วก็ครองบอลได้เหนียวจริงๆเรียกว่าได้ใจแฟนบอลนะคะเจ้าตัวก็โพสต์ภาพนี้พร้อมกับแคปชั่นว่าเขาบอกกันมาว่าพวกเรากลับมาคว้า3แต้มแล้วนี่เหมือนกับแบบให้แฟนบอลบอกอะไรอย่างเงี้ยนะมันแบบมีคนบอกมาอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วแหละนะคะก็เหมือนเป็นแคปชั่นแบบเขาเรียกว่าแคปชั่นอะไรนะขิงขิงหน่อยประมาณนี้นะคะแฟนๆก็มาเมนให้กำลังใจกันเต็มนะนานๆก็จะแบบได้โพสต์ภาพสักทีนะลอฟตันชีกนะคะจากนั้นมาถึงเจ้าหนูโอดอยกันหน่อยดีกว่าโอดอยนะคะก็โพสต์ภาพนี้เช่นเดียวกันเมื่อวานก็ลงตัวจริงนะโอดอยนะก็ถือว่า เล่นได้ดีเช่นเดียวกันโอดอยเมื่อวานนี้รูปเกมดีแล้วเจ้าตัวก็เล่นได้ดีด้วยเช่นเดียวกันก็โพสต์ภาพนี้ตอนดีใจนะคะแล้วก็เป็นภาพเฮนะคะภาพหมู่เดินไปแบบว่าจับมือตบมือกับแวร์เนอร์นะคะพร้อมกับแคปชั่นว่าการตอบสนองที่ perfect ของพวกเราเป็นสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเชลซีนะแทมมี่ก็โพสต์ชื่นชมชาโลบาก็มาเมนด้วยเช่นกันว่าปีกของผมนะคะนี่ให้กำลังใจน้องมาหน่อยเนาะจะได้มีความมั่นใจต่อเนื่องนะคะเล่นต่อเนื่องได้ดีแล้วก็มาถึงคนนี้เลยเมสันเมาส์นั่นเองเมื่อวานลงมาสำรองนะคะครึ่งหลังโพสต์ภาพแบบกอดคอแวร์เนอร์ท่ามกลางสายฝนนะคะนี่ฝนตกแค่ไหนก็ไม่หวั่นดูอ้าปากกันดีใจเฮกันเลยนะคะพร้อมกับแคปชั่นว่าพวกเรากลับมาแล้วส่วนแวร์เนอร์ในสมควรได้รับสิ่งนี้แหละพี่ชายนะคะแวร์เนอร์ก็มาเม้นเหมือนกันว่าขอบใจมากน้องรักนี่ <laughs> ส่วนเจมส์กับชาโลบาก็มาเหมือนกันนะคะนี่ let's go นะลุยกันต่อเลยนะคะจอร์จินโญ่นะคะเมื่อวานนี้ก็ลงมาเป็นสำรองนะคะก็ทำผลงานช่วยทีมได้ดีเหมือนกันโพสต์ภาพนี่ตอนเฮเบนชีเวลยิงได้นะคะแล้วก็เป็นภาพในสนามนั่นเองนะตอนกำลังหนีคู่แข่งอยู่นะพร้อมกับแคปชั่นหล่อๆว่าคว้า3แต้มก่อนพักเบรกทีมชาติทำได้ดีมากพวกเราลุยเลยเชลซีนะคะนี่จอร์จินโญ่ก็ลงต่อเนื่องทุกเกมนะนัดนี้ก็พักบ้างนะคะให้เจ้าตัวได้ไปพักเอาแรงกันหน่อยแล้วก็ไปลุยทีมชาติกลับมาก็น่าจะฟอร์มดีเหมือนเดิมนะฟอร์มปังเหมือนเดิมนะสำหรับพี่จอแล้วคนสุดท้ายนะคะก็คือลอสบาร์คลีย์นั่นเองที่แฟนๆหลายๆคนชื่นชมว่าโอ้โหลงมาเล่นลอสบาร์คลีย์กับลอตตันชีกเนี่ยคือลงมาด้วยกันคือเล่นได้ดีนะอยากให้ได้โอกาสนะคะลงบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเจ้าตัวก็โพสต์ภาพนะคะตอนที่เดินกันไปกอดคอนะคะตอนที่ชีเวลยิงได้นะลูกสุดท้ายนั่นเองนะพร้อมกับแคปชั่นว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ยินดีด้วยกับชีเวลแวร์เนอร์และชาโลบาที่ยิงได้นะคะส่วนชีเวลก็มาเมนด้วยเช่นกันว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันที่คุณกลับมานะคะแทมมี่โอดอยก็มาชมกันเพียบเลยนะแทมมี่ก็มากดไฟลุกนะคะโอดอยก็มานะแจ็คกี้ลิดยังมานะคะแล้วก็ชาโลบาก็มานั่นเองนะถือว่าก็อยากให้ ได้รับโอกาสจากทูเคิลบ่อยๆนะคะบาร์คลีย์ก็เมื่อวานนี้มีส่วนร่วมกับเกมเลยล่ะในการที่จะโยนบอลนะคะโยนบอลไกลสวยๆนะคะมาให้เดฟเนาะแล้วก็ทำประตูส่งให้กับแวร์เนอร์ได้เมื่อวานนี้นั่นเองก็ถือว่าทำได้ดีนะคะก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับเกมนี้นะต้องบอกว่าโหเมื่อคืนฟินมากแล้วก็เราก็ขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวกันไปแล้วนะคะหลังจากนี้นะคะก็เป็นช่วงพักเบรกทีมชาติ2อาทิตย์นั่นเองนักเตะก็กลับไปเล่นทีมชาติกันเนาะก็ไปให้กำลังใจกันในช่วงทีมชาติกันต่อแล้วเดี๋ยวหลังจากจบทีมชาติเราก็จะมาลุยกันต่อนะคะในนัดหน้ามาเก็บ3แต้มกันยาวๆขอให้นักเตะที่ไปเล่นทีมชาติอย่าเจ็บกลับมาก็พอแล้วก็ขอให้ฟอร์มปังในทีมชาติแล้วก็กลับมาปังในลีกอีกนะคะสาธุนะเรียกว่านัดนี้แฟนๆก็น่าจะฟินมากๆเพราะเอิญก็ฟินสุดๆโอ้โหไม่รู้ว่าจะอวยทีมตัวเองยังไงแล้วนะเราก็ทำได้ดีอย่างที่เราควรจะเป็นนะคะก็เหมาะสมแล้วกับ3แต้มในนัดนี้ดีใจกับทีมด้วยปรบมือ โอเคค่ะแฟนๆคิดเห็นยังไงกับเกมนัดนี้นะคะก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะคะหวังว่าคงดูคลิปนี้ไปแล้วแล้วก็คงยิ้มกันไปด้วยนะสวัสดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย